สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาแกงยอดบักฟัก โอ้ยยอดบักบวบ อืม ยอดบักฟัก ยอดบักแฟงพี่น้อง ใส่หมู ยอดฟักยอดแฟงใส่หมูแล้วก็ขยับมานี่ก็เป็นแกงขี้เหล็ก ปานเพิ่นสิกินหมดได้พี่น้องเอ้ย แกงขี้เหล็ก อืม ใส่บักพริก พริกกับ ลูกพริกกับข้าวเบื่อ กระชายตำใส่กัน หอมแดง แกงกินแบบบ้านๆเรานะ บ่มีวิธีรีตองหยังหรอก ใส่กะทิ โอ้ย สั่นสะท้าน สั่นสะท้านโลกาเนาะ เพิ่นสั่น สั่นกล่องกะทิเพิ่น จักเพิ่นสิเบิ่งทางใด จักเพิ่นสิเบิ่งกล้อง จักเพิ่นสิเบิ่งหม้อ เพิ่นตาลายเด้บัดนี้ อื้อ แม่วันเนาะ ขี้เหล็กยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเรานี่บ่ยากซื้อเดะนี่ อันนี้ยี่สิบบาทได้กำมือเดียวแต่พอแกงนั่นล่ะ
กินนำแหน่เด้อ
กินก็มากินนั่นล่ะ แบ่งกันกินละอื้อใส่ผงนัว
ให้กินนำแหน่เด้อครับ ให้ผมกินนำแหน่เด้อ
พริก น้ำปลาเราขวดมาลงสิล่ะพี่น้อง ทานลำไรมัน บ่มีวิธีรีตองหยังดอก
กินนำแหน่เด้อ
แม่ใหญ่วันเลาเฮ็ดน่ะ
กินนำแหน่เด้อ
นี่ก็แกงยอดบักแฟง บักบัว เอ้ย บักแฟง บักฟัก เอิ้นบ่ถูกจักเทื่อดอก เพิ่นหลงสาวเพิ่น
ยอดฟักทอง
บ่แม่นยอดบักแฟง บ่แม่นยอดฟักทอง หันมาพี้ก็เป็นแกงขี้เหล็ก เพิ่นตั้งเวทีสองเวทีเด้พี่น้องเอ้ย ปานเพิ่นสิกินเบิด เพิ่นอยากซุแนวนะ เจ้าว่าเพิ่นสิอยากแนวใดแหน่ มั่วไปเบิดเอาโลด ชาติเพิ่นบ่ได้อยู่ อั่น บ้านนอกบ้านนาเนาะ เพิ่นเห็นอยู่ในตะลงตลาดเพิ่นก็อยากกินติล่ะบัดนี้ ก็เอามาแกง คิดอะ คิดฮอดอดีตเพิ่นที่อยู่บ้านนะ โอ้ย ย่างลงทุ่งไร่ทุ่งนาเราข้างถนนหนทาง เก็บมาแกงได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ต้องซื้อเพิ่นติ เข้าตลาดอย่างเดียว รูดเอาใบอ่อนอ่อนมัน อันนี้แก่กะซากเบิ่งเอามาตำจั่งใดก็ยังบ่เละอยู่ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อย ข้าวเบื่ออิหยังก็ตำใส่นำกันเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่กลางซางอยู่ เบิดคำสิเว้าแล้ว เฮ็ดไปจั่งซั้นแหละ สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย